สวัสดีครับ ผมกล้านะครับ มาเจอกันในรูปแบบบนรถแบบนี้ อีกในรอบหลายวันเลยครับ ก็ตอนนี้ผมกำลังไปอีกหนึ่งจังหวัดนะครับ ไปนครปฐมก็อัดคลิปนี้มาพูดคุยกันนะครับ ในส่องไกลสตอรี่นะครับส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับ จะพยายามปรับเปลี่ยนรูปแบบการอัดคลิปนะครับ มาเป็นการ มองถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าละกันครับ คลิปจะได้ไม่เน่า แล้วก็จะได้มีโอกาสอยู่ในช่องทาง YouTube กันนานๆนะครับ ใครที่ติดตามกันก็ แฟนๆสาย gardener หรือว่าชาวสวนจะได้ happy มากขึ้น เพราะว่าผมจะมีการมอง ถึงเกมนั้นๆเนี่ยก่อนไว้ก่อนแล้วหนึ่งวัน ซึ่งข้อมูลบางอย่างเรื่องนักเตะบาดเจ็บเรื่องข้อมูลเชิงลึกของทีมอาจจะมี drop ไปบ้างนะครับ แต่หลักๆคือมันจะมีความ สดใหม่ ในระดับหนึ่งครับ แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้เรื่อยๆ ก็จะเป็นการที่ทางทีมงานหลังบ้านเราครับ แล้วก็มีผมเองได้โอกาสพูดคุยกัน แล้วก็เล็งเห็นตรงกันว่าเฮ้ย จัดแบบนี้ดีกว่านะครับอ่ะโอเคครับ ก็วันนี้ครับมีสองคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปแรกก่อนนะครับ ก็จะมาพูดถึงทีมชาติไทยกันหน่อยละครับ คลิปที่ผ่านมาผมได้บอกว่าบอกไปแล้วนะว่าเฮ้ยมีอะไรบ้างที่มันน่าสนใจมันน่าติดตามหรือว่าอาจจะก่อยๆหน่อยนะครับ ที่พูดไปหลังจากจบเกมปุ๊บพูดปั๊บเลย ยังไม่ได้ฟังแถลงข่าวหลังจากจบเกมเลยก็ซัดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนั้นคือสดมากก็นี่ครับจะมามองถึงอนาคตละกันในอีก อีกสามเดือนนะครับ เราจะเตะกับทีมชาติจีนวันที่หกมิถุนายน ดังนั้นเนี่ย พอมีเวลาเตรียมตัวครับ แล้วก็แว่วข่าวว่าทีมชาติไทยจะได้เก็บตัวนานกว่าเดิม นานกว่าเวอร์ชันที่เจอเกาหลีใต้เนี้ยที่เรียกมาซ้อมกันประมาณ สี่ห้า วันก่อนจะเดินทางไปที่เกาหลีใต้ ดังนั้นเนี่ยผมว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างดีขึ้นหรือว่า squad ทีมที่เป็นห่วงว่าเฮ้ยนักเตะบาดเจ็บเยอะจะได้ หายจากการบาดเจ็บก่อนหรือเปล่า หรือว่าบางส่วนที่เล่นทีมยักษ์ใหญ่และเข้าชิงฟุตบอลถ้วยเนี่ยอาจจะได้ได้พักมากขึ้นนิดนึงก่อนจะมาเก็บตัวกับทีมชาติไทยนะครับ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ฝากกระดิ่งเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้มีอยู่สามข้อนะครับสามข้อที่มองว่าไทยนั้นยังมีเวลาในการปรับเปลี่ยนเยอะเลย แล้วก็ สร้างความเชื่อมั่นได้ศรัทธาที่เห็นในเกมเจอเกาหลีใต้โอเคมันอาจจะไม่เท่าเดิมหรอก แต่ผมมั่นใจว่ายังไงเสียเชียร์สองเกมนี้ไม่ผิดหวังแถมไปเยือนจีนก่อนด้วยแล้วกลับมาเตะในบ้านกับไทยอย่างน้อยเกมเจอจีนเป็นเกมนัดตัดสินแล้วว่าเฮ้ยเกมสิงคโปร์จะเป็นยังไงก็ผมว่ามันก็จะมีความ น่าสนใจมากๆอยู่ในสองเกมนี้นะครับ ข้อแรกครับ ข้อแรกเลยข้อแรกเลยนะครับ คือไทยจะเจออุปสรรคหนักๆในเรื่องปัญหาการเดินทางครับ ปัญหาการเดินทางครับเจอหนักๆแน่ๆเพราะว่า ตามรายงานที่มีออกมาครับบรรดาสื่อคนไทยที่เป็นเชี่ยวชาญบอลจีนอย่างเพจดังเล่าเรื่องบอลจีนหรือว่าจะเป็น ผมเองรู้จักคนจีนนิดหน่อยก็เขาบอกกันทุกคนแหละครับว่าเฮ้ย ยังไงเสียครับแน่นอนนะครับว่า เราจะต้องเดินทางไปเตะไกลกว่าเดิมครับคือจีนเนี่ยเขา มีข้อได้เปรียบอยู่หนึ่งอย่างคือทุกสนามในบ้านเขาเนี่ยมันผ่านกฎ เอ เอฟ ซี หมดอ่ะมีใกล้สนามบินมี เอ่อความจุสนามพร้อมหญ้าเยอะพร้อมอะไรเงี้ยพวก facility มันพร้อมในหลายสนามของหลายเมืองดังนั้นเนี่ยพวกเขาก็สามารถเลือกได้ว่าเฮ้ยในเกมของเขาเนี่ยที่มีผลต่อการเข้ารอบเดี๋ยวเจอไทยก่อนแล้วพวกเขาจะไปปิดท้ายเจอเกาหลีใต้เนี่ยมองยังไงตอนนี้มีเจ็ดแต้มเจอไทยเก็บสามแต้มเป็นสิบแต้มพวกเขาก็จะสบายขึ้นในการไปเจอเกาหลีใต้หรือว่าเกิดจับพลัดจับผลูเสมอไทยมาเนี้ย ก็แต้มขาดเหมือนกันมันจะเป็นยังไงต่อไปก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งดังนั้นเนี่ยมันก็มีเหตุผลอะไรแบบบางอย่างที่จีนเขาเลือกได้เห็นว่าเลือกไปเตะที่เซินหยางเซินหยางเนี่ย ถ้าที่ผมถามมาเมืองเซินหยางมันอยู่บนๆเลยอ่ะขึ้นจากปักกิ่งไปอีกอ่ะสูงพอสม สูงใช้ได้เลยขึ้นจากปักกิ่งไปใช้ได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาและเรื่องของการเดินทางไม่แน่ใจเรื่องสายการบินตรงหรือว่าถ้าเกิดมีจริงมันก็คงจะแพงหน่อยพวกแก๊งไชน่าแอร์ไลน์หาเหวอะไรเงี้ยคงแพงแน่ๆหรือว่ามันคงจะ แบบเป็นอุปสรรคต่อการเดินทางแน่ๆแม้ว่าไทยจะฟรีวีซ่าก็ตามนะครับคือมันเจออุปสรรคแน่นอนหรือว่าจะไปจีนลงปักกิ่งลงเป่ยจิงเนี่ยแล้วค่อย นั่งรถไฟความเร็วสูงไปถ้าเกิดเป็นทีมไปเป็นหมู่คณะเนี่ยมันจะมีอุปสรรคเรื่องของการขนของไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมีแน่ๆนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีเวลาเตรียมตัวกันมากขนาดนี้ตามกฎ เอ เอฟ ซี บอกว่าเจ้าบ้านเจ้าภาพเนี่ยจะประกาศสนามก่อนแข่งได้อย่างช้าสุดคือ สี่สิบห้า วันก่อนเตะก็ตอนนี้ยังไม่ถึงเนาะต้องดูว่าจะประกาศไหมแต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะประกาศน่าจะประกาศแหละพวกจีนเองก็ต้องเตรียมพร้อมอ่ะก็ต้องวางแผนนะไอ้ที่อยากเข้ารอบอ่ะก็ต้องวางแผนก่อนซึ่งก็จะต้องประกาศสนามแข่งก่อนครับว่าเป็นส่วนใหญ่ นะครับ อ่ะข้อแรกที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจคือไทยจะเจออุปสรรคแน่แต่เรารู้ล่วงหน้านานกว่าสามเดือนแบบนี้ ก็ต้องเตรียมตัวทันนะครับเรื่องการหาสายการบินเอาลงเป่ยจริงแล้วไปต่อยังไงหรือว่าจะเป็นเหมือนตอนยุคคุณแป้งสมัยก่อนที่เหมาลำไปมองโกเลียเหมาลำไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยก็อาจจะได้เห็นภาพอะไรในลักษณะแบบนี้อีกนะครับข้อสองครับข้อสองก็คือนักเตะบาดเจ็บกลับมากันจะครบแน่นอนมั่นใจตรงนั้นนะครับ คือโอเคลีกมันยังแข่งขันกันอย่างเข้มข้นแหละนะครับแต่ผมเชื่อว่านักเตะเหล่านี้จะกลับมาฟิตสมบูรณ์ทันเกมเจอจีนแน่นอนนะครับ คืออย่างเอกเอกนิษฐ์ ปัญญาเองก็ตามแต่ที่แม้ว่าเขาจะมีการข่าวคราวการปฏิเสธทีมชาติเนาะแต่คือหลักๆเนี่ยถ้าเกิดเขาลงสนามกับอุระวะบ่อยขึ้นในสามเดือนเนี้ย ลงเล่นบอลถ้วยยิงประตูได้มีส่วนร่วมกับทีมมากขึ้น ผมก็ยังเชื่อนะครับว่าเอกนิษฐ์ยังมีโอกาสอยู่เชื่อว่าตัวโค้ช อิชิอิเองก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ชอบอะไรเพราะในยุคของนิชิโนะเนี่ย เอกนิษฐ์ติดนะครับก็คงมีอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกันโยงมั่วโยงมั่วนะครับแล้วก็คนอื่นๆครับศุภณัฏฐ์ก็จะมีความมั่นคงในเรื่องของสัญญาแล้วว่าเขาจะเป็นยังไงจะกลับมาบุรีรัมย์หรือจะเป็นเลสตงเลสเตอร์หรือว่าจะเป็นอะไรเงี้ยก็มีความชัดเจนในอนาคตมากขึ้น เอ่อสุภโชคครับผ่านครึ่งทางฤดูกาลแล้วโอกาสลงสนามมากขึ้นแน่นอนเขาน่าจะมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ดิโก้หรือว่าลูกโซ่เนี่ย ก็น่าจะ แข็งแกร่งกว่าเดิมเยอะแน่ๆหลังจากดูโอบีโอเดนเซ่ในช่วงพักเอ่อพักฤดูกาลป่ะเออก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นคือจะมีความพร้อมอ่ะนักเตะจะพร้อมมากขึ้น ยังไม่รวมนักเตะไทยนะครับที่มีอยู่ที่เพิ่งเจ็บไปธีราทรบุญมาทันธีรดลฉ่ำรัศมีนะครับเจ็บไปจากรายการนี้ก็ยังยังยังเชื่ออยู่ลึกๆครับว่าว่าจะ ว่าจะกลับมาทันนะครับถ้าเกิดอิชิอิเขาไม่เปลี่ยนใจนะเล่นแบบเดิมตลอดเงี้ยผมว่าซึ่งตัวโค้ชเองเขาได้ดูมาคุมทีมทุกทีมในเมืองไทยเขาก็เป็นแบบนั้นนะมีผู้เล่นในมือที่เชื่อมั่นอยู่สิบห้าคนหรือว่าสิบเจ็ดคนแล้วก็ลงไปตามแผนการที่วางไว้นาทีหกสิบห้าเปลี่ยนนาทีเจ็ดสิบห้าเปลี่ยนมันเดา pattern ได้ง่ายไม่ต่างกับที่ นิชิโนะทำเลยนะครับแถมความอายุความ เขาเรียกประสบการณ์นักเตะก็ค่อนข้างเยอะเพราะว่า มีประมาณ สอง หนึ่งในสี่ของทีมชุดนี้ที่อายุมากกว่าสามสิบไปแล้วก็ ยังเชื่อครับว่าไทยยังมีโอกาสเปิดกว้างอยู่ถ้าเกิดนักเตะเหล่านี้กลับมาสมบูรณ์ภายในสามเดือนนี้นะครับ ปิดท้ายครับข้อสุดท้ายของไทยที่มันจะมีลุ้น น่าดูในสามเดือนข้างหน้านี้นะครับนั่นคือเกมสุดท้ายเราจะเตะที่ สิงคโปร์ครับนั่นหมายความว่าเกมนัดที่จีนเป็นเกมตัดสินแล้วครับถ้าเกิดเกมแพ้ที่จีนก็แทบจะไม่ต้องคาดหวังแล้วเพราะมันจบแล้วนะครับแต้มห่างกันเกิน เกินแล้วไม่พอแล้วอ่ะเออมันหมดสิทธิ์คาดหวังแล้วนะครับก็ดังนั้นเนี่ยผมยังเชื่อว่าไทยจะมีแรงกระตุ้นมากเพราะว่าเดี๋ยวกลับมาเจอสิงคโปร์ในบ้านเนี่ยแม่งกดอยู่แล้วแหละแฟนบอลแบบนี้ด้วยก็เกมจีนเป็นเกมสำคัญจริงๆนักเตะไทยหลายคนเล่นตอนเวอร์ชันเจอเซี่ยงไฮ้ ไอทีมที่เป็นเตะใน เอ เอฟ ซี อ่ะรอบ คัดเลือกอ่ะนะครับชนะเซี่ยงไฮ้มาได้วันนั้นน่ะก็ ก็ถือว่า จีจีจาแล้วอ่ะชนะเซี่ยงไฮ้พอร์ตมาใน รอบคัดเลือกอ่ะนักเตะ บี จี ที่เป็นนักเตะ ไทยหลายคนก็ฮึกเหิมแหละนะครับ ก็น่าจะน่าสนใจอยู่แหละต้องดูว่าสุดท้ายเขาจะเลือกกันแบบไหนหรือว่าจะมีการวางแผนแบบใด อ่ะผมแถมให้ข้อหนึ่งแต่มีข้อหนึ่งครับผมมั่นใจว่าสิ่งนี้มันน่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับผมมั่นใจนะมั่นใจแบบ สัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว่าจะไม่เกิดขึ้นนั่นคือนักเตะหน้าใหม่แบบ super no name จริงๆจะไม่โผล่มาในชุดนี้ครับผมเชื่อว่าอิชิอิน่าจะมั่นใจแค่ตัวเดิมๆของเขาหรือว่าตัวที่อยู่ในข่ายอยู่แล้วอาจจะกลับมาโชว์ฟอร์มดีในลีกอะไรเงี้ยก็เรียกมาแต่แบบหน้าใหม่ no name แบบ super no name มาถึงก็ลงเลยอ่ะปาดหน้ารุ่นพี่ปาดหน้าพวกจอมเก่าระดับหลักห้าสิบแมตช์ติดทีมชาติเนี่ยว่าไม่มีทางนะครับก็ดูจากทรงของอิชิแล้วเขาน่าจะเป็นคนแบบนั้นนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับคลิปนี้สิบนาทีเต็มนะฮะยังไงเสียอีกหนึ่งคลิปครับจะเป็นเรื่องของฟุตบอลในยุโรปเพราะว่ามันจะกลับมาเตะกันแล้วในสัปดาห์นี้นะครับมีบิ๊กแมตช์ด้วยแมนซิตี้เจออาร์เซนอลเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาว่ากันต่อในคลิปต่อไปประมาณนี้คลิปนี้จะ launch วันพรุ่งนี้ครับก็ประมาณนี้เลยฮะจะได้เฟี้ยวๆฮะก็จะ launch ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับเดี๋ยวผมวันที่ ยี่สิบเก้า ผมจะ warp จาก นครปฐมไปอยู่ที่อุดรธานีนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศใหม่ๆในวันต่อไปครับวันนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ